ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานที่กรุณาได้ให้โอกาสผมได้ลุกขึ้นอภิปราย ในโอกาสนี้ ในการพิจารณาในระเบียบวาระเรื่องด่วน ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมเองขออนุญาตในวาระนี้จะเสนอญัตติ ที่เป็นเรื่องด่วนด้วยวาจา ตามข้อบังคับข้อที่ห้าสิบห้า วงเล็บหนึ่ง ห้าสิบสี่ขออภัยครับท่านครับ ตามข้อบังคับข้อที่ห้าสิบสี่วงเล็บหนึ่งของข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ประกอบกับข้อบังคับข้อที่ห้าสิบครับ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ใน บ้านเมืองเราขณะนี้ถือว่าเป็น เรื่องที่มีผลกระทบ ต่อประโยชน์สำคัญของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องด่วนที่อยู่ในความสนใจ จำเป็นที่จะต้อง เข้ามาพิจารณาหาแนวทางนะครับที่จะป้องกัน ในการที่จะรักษาเรื่องความสงบเรียบร้อยเรื่องความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ ของประเทศ และที่สำคัญครับ เราจะได้ หา มาตรการและแนวทางในการป้องกันการคุกคามสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนในการแสดงออกด้วย สภาพปัญหา เรื่องนี้นะครับ ที่ผมจะนำเรียนท่านประธาน ญัตติเรื่องนี้นะครับเป็นญัตติด่วนขอให้สภาผู้แทนราษฎร ได้พิจารณาหามาตรการ หาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบริหาร สถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กรณี ที่ ศบคหรือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดเนี่ยได้อนุญาตให้สิทธิพิเศษกับ ชาวต่างชาติ ได้เข้ามาในราชอาณาจักรไทย ได้สิทธิพิเศษ ก็เกิดปัญหาขึ้นที่จังหวัดระยอง และในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นี่คือญัตติครับอยากให้สภาช่วยกันพิจารณาหามาตรการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้เพื่อส่งให้รัฐบาล หรือ ศบคเนี่ยรับไปพิจารณาดำเนินการแก้ไขให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานถึงสภาพปัญหาและสาเหตุนะครับที่จำเป็นต้องเสนอเรื่องนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่มีการพูดจากันมากที่สุดนะครับ สื่อกระแสหลักสื่อกระแสรองไม่ว่าจะเป็น on air หรือออกทางอากาศนะครับหรือออนไลน์ที่ผ่านไปทางโซเชียล แม้กระทั่ง on ground ขออนุญาตที่ใช้ภาษาอังกฤษนะครับท่านประธานครับคือกิจกรรมต่างๆที่ทำขึ้นมาในพื้นที่เนี่ย ขณะนี้ ทุกกระแสมุ่งไปที่ การ กลัวการระบาดรอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยโดยเฉพาะที่จังหวัดระยองและกรุงเทพมหานคร สืบเนื่องมาจาก
หมอจะคุณหมอครับ จะขออนุมัติก่อนไหมแล้วคุณหมอจะได้ลงรายละเอียดของประเด็นปัญหา ดีไหมครับ
ขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับ เพราะว่า
ชื่อยติตรงนั้นนะครับเป็นเพื่อให้สภาได้พิจารณาหาแนวทางและมาตรการในการที่ช่วยกันแก้ไขปัญหาในการบริหารสถานการณ์
ครับ ครับ
การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสองศูนย์หนึ่งเก้าผมกลับเรียนท่านประธานขออนุมัติจากสภาเพื่อเห็นชอบกับญัตตินี้ขอผู้รับรองครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ มีผู้รับรองนะครับโดยที่ญัตตินี้ นายแพทย์ชลน่านได้เสนอตามข้อบังคับข้อที่ห้าสิบนะครับในกรณีที่มีเพื่อประโยชน์สำคัญของแผ่นดินเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงและเรื่องอื่นๆนะครับรวมทั้งข้อที่ห้าสิบสี่วงเล็บหนึ่งญัตติดังต่อไปนี้ไม่ต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือ ขอให้พิจารณาเป็นเรื่องด่วนนะครับ เรื่องนี้ก็เลยเอ่อเสนอเข้ามานะครับประกอบกับมีผู้อื่นเสนอเข้ามาด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อจะเปลี่ยนเสนอเข้ามาเนี่ยก็ต้องอนุมัติที่ประชุมขอเชิญท่านวิ